จริงนะครับของปลอมนะ
มดลูกไปเมื่อปี 66แล้ว
ซึ่ง
ตอนแรกเขาบอกให้ไปตรวจ
เป็นเกม Minecraft นะครับไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
HPV ใช่ไหมแล้วพอปี 67 ปี 67ปีที่แล้วพัดเพิ่งจะมีขอไปตรวจ
เป็นภาษาอังกฤษนะ
แล้วเขาบอกว่า
ครับถ้าเป็นภาษาไทยนะ
ไม่ได้มีความเสี่ยงเขาให้ตรวจ 4 ปีครั้ง
จะคงหายากนะครับ อันนี้เป็นเล่นแบบ
เออแล้วพอมาพอประมาณปี68เนี่ย
EP มีซอมบี้นะครับเป็น
พัดก็เจอเชื้อนี้ขึ้นมา
EP ใหม่นะ ปกติ เป็นแบบ EP ซอมบี้ แต่ว่าซอมบี้ไม่ทำร้ายเรานะครับ แล้วก็
วินมึงอย่าพูด
สามารถ หยิบอะไรได้ด้วย
ใช่แต่ว่าพัดอะพูดเคยพูดแล้วว่าความเสี่ยง
นั่นอะ แต่เนี้ยอัปเดตใหม่อะ
การสูบ
ทุกคน
ซึ่งพัดอะไม่สูบแต่หนุ่มมาสูบ
ไอ้ ควาย
อืมแล้วส่วนเราอะเราไม่เคยสูบมาก่อนเพราะเราเป็นสามีภรรยาใช่ไหม
นี่นะครับเราก็ เข้ามาแล้วนะแต่ต้องรอเวลา
เออ
ก่อน
แล้วก็การคุมกำเนิดการรักษา
แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกลับมา
ซึ่งพัดก็ อืมไม่ พัดก็ไม่แบบว่าไม่ได้กินยาคุมมาตลอดนะพี่พัดก็เปลี่ยนออกมาไปเรื่อยอะยกเว้นฝังเข็มพัดจะเปลี่ยนแค่ยาคุมรายเดือนกับ การใช้ถุงยาง เพราะว่าที่กลับมาใช้ถุงยางอะ หนึ่งเลยคือเราไม่ค่อยมีอะไรกัน แล้วก็
ไม่ต้องมายุ่งพี่ตู
ใช่ เคยฉีดด้วยกับคลินิก3 เดือนแล้วทีนี้เมนมันไม่มาเลยเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบกินแบบกินมา
ไม่โดน
นี่นะครับผมกลับมาแล้วนะครับ
ตามร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย
ของที่เราเพิ่งสร้าง
เออ แต่ว่าถามว่าเขาก็ถามพัดว่าวันนี้แล้วพัดอะมีอาการอะไรไหม
เพื่อนพี่เอ้ยไม่ใช่เพื่อนดิ พี่เราสร้างให้นะ ช่วยกันสร้างเอง
พัดก็บอกว่าเคยเจ็บนะเคยเจ็บที่ปากมดลูกข้างซ้าย
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดประตูนะ
บางทีก็เจ็บจี๊ดๆข้างขวาแต่เขาก็หายไปเองคือมันไม่ได้เจ็บโอดโอยที่จะต้องไปรักษา
นะครับ นะครับและอันนี้ ผมให้ดูธรรมชาตินะครับที่
เออแล้วก็เมนอะ
ผมสร้าง
มาทุกเดือนอาจจะไม่ตรงอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ว่าไม่ได้มาเยอะไม่ได้มาแบบ
ใครมาข้างหลังไหม
ไหลเยอะขนาดนั้นแล้วก็
ไม่มีเนี่ย
เลือดก็ไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้อะไร
งั้นเราอยากกงบุญเรานอนกันเลยโอ๊ะ
แล้วเขาก็ถามว่าในครอบครัวใครเป็นอะไรไหมเขาก็บอกว่ายังไม่มีใครเป็น
อะไรอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ดูนะ ตรงนั้นน่ะสีดำๆอ่ะ
คือเขาถามทุกความเสี่ยงของเรา
ตรงนั้นน่ะ
อืมแล้วทีนี้แบบตอนนี้พัดจิตตกมากเลยพี่เตยพัดเครียดอะ
มันคืออะไรอ่ะ ผมใช้เมาส์กดอยู่นะเนี่ย โอ้เชื่อ skeleton
แล้วมันมีตั้งหลายสายพันธุ์อะจะโชคร้ายได้ยังไงวะที่จะเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงอะเออ
creeper โอ้โห โอ้ยแมงมุม เชื่อมาหลายตัวจังวะ มี skeleton เหรอ มี skeleton อยู่ ฮู้ฮู้ถ้าไม่ยิงตรงหัวเราน่าจะตายด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอนกันเถอะอย่าไปสนใจ
ค่ะ
ไอ้ อย่าเปิด เสียงอะไรอ่ะ ดูดิ
อืม
โอ้ยไอ้ creeper
อ๋อ
ไม่ตายว่ะเดี๋ยวผมเอานี่ออกกัน
พี่โจไปสวน
วิวอวิวอวิวอ วิวอวิวอวิวอ นี่ไหมไอ้ตรงนั้นน่ะทำไมไอ้ creeper มันไม่ตายไอ้ creeper อะ
แม่ไม่ยอมหาเสื้อผ้าใส่
อ้าว
อ๋อ
ไปแล้ว อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ผมสร้าง น่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นไฟนะครับแล้วก็ไอ้ไฟตรงนั้นนะครับเอาไว้ไปที่
อืม
ไปในหลุมสักไหนนะครับแล้วก็ขุดอะไรก็ไม่รู้เลยนะ น้ำมัวก็อยู่ดีก็โอ้โห ตกกระบาล เนี่ยครับมันมีความหิวด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะ ผมปวดท้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปหาลิงกินก่อน
พัดพยายามแบบตอนเนี้ยกำลังพยายามสร้างพลังบวกให้ตัวเองเพราะถ้าพัดเครียดปุ๊บนะพัดจะแน่นหน้าอกอีกแล้วแล้วสักพัก panic จะมา
นะ
แล้วเขาก็กลัวว่าแผลเรา
เนี่ยเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อน
มันจะแย่ไปหมดอ่ะเออเพราะจิตใจเรามันไม่แน่น
นี่นะครับเนื้อนะครับ เนื้อซอมบี้ กินไม่ได้นะครับ โอเคอิ่มแล้วงั้นเราไปสำรวจกันดีกว่าเลยเอ้ยไม่ใช่สำรวจไม่ใช่สำรวจ สำรวจก็เป็นเศรษฐีแล้ว อันนี้ก็คือที่พี่เราปลูกนะครับกับผมปลูกนะครับ
แต่อย่างมาก
ช่วยอัน
เมื่อกี้อ่ะก็ search ดูใน TikTok อ่ะ
นี้นะครับกลายเป็นปลูกฝัก ปลูกผักสามารถให้
มีสาวไทยเป็นแบบเยอะ บางคนก็แบบ
กินข้าวกินน้ำอะไรได้
แต่เขา ไม่แล้วแต่
ตรงนี้
เขาอะคือแบบ
โอ้
ส่วนมากเลย
เสียงเหี้ยเหรอ
ปุ๊บหยุดปั๊บก็คือแบบไม่ได้เป็นแต่ก็ต้องเฝ้าดูเป็นระยะระยะ
เดี๋ยวผมขอไปแล้วนะครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบ
เพราะว่าถ้า
กู กลัวแม่
เป็น
กูกลัวแม่มดไอ้สัส
มานิดนึงคือจะแบบว่ารีบตัดเลย
ปิด ปิดดิปิด
เออจะได้แบบว่าไม่ต้องเยอะ
เกือบตายหาแล้ว ไม่มดปะน่ะตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่นี่ว่าไก่ เออเนี่ยมันสายตาไม่ค่อยดีนะลูกไปดูแล้ว ชิบหาย
ไม่ยอม วินไปหาเสื้อใส่ นาวิน
อันนี้อันไหนที่ผมเผาเว้ย เนี่ย
ไปหาเสื้อใส่
กลายเป็นน้ำ เฮ้ยเชื่อผมได้
ไปใส่เสื้อ
อืม
หาเสื้อใส่
ผมได้แล้วบ้างเนี่ย เจ็บไปทุกนี้
เวน
ผมไม่ใช่คนตัดต่อสีมือ
ไม่ยอมหาเสื้อใส่
เดี๋ยวฉันเสร็จ เนี่ยผมไม่ได้เป็น
ไปกระตุ้นภูมิมันเนาะบางที
คนสีมือนะ
มาหาเสื้อใส่ เอาเสื้อยืดไป จับเอาไว้ ของตัวเองอยู่ข้างล่าง คือหนูพูดอะไร
ไหน
แบกโอแบก
อันนี้ก็คือปุ่มนะครับที่ผมเอาไว้เล่นนะนี่ผมคราฟเองที่นอนแล้วก็อันเนี้ย
ดู
ผมคราฟเองนะครับแล้วส่วนที่นอนอ่ะพี่เราเอามานะครับ ตรงนั้นที่เป็นอันนั้นนะครับพี่เราก็เอามาอันนี้ก็เอามาอันนี้พี่ ที่ก็เอามาพี่ก็เอามา อันนี้พี่ก็ทำเองอันนี้ผมก็ทำตัวเองเอาไว้ เก็บนะครับและส่วนนี้ก็คือที่นอน แต่ผมขอ ปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อพี่เราเดี๋ยวพี่ผมกลับมาดูช่องผมและอาจจะไม่พอใจก็ได้เพราะว่าพี่เรา ไม่ชอบประตูสองอันมันไม่สวย
ยังไม่ได้เสร็จ
แล้วก็เอาอย่างนี้ไปก่อน
เขียนให้แม่
ไม่เอาดีกว่าผมเล่นอันนี้ดีกว่า
เยอะๆอย่าดื้อกับแม่แล้วแบบว่า รักแม่เยอะๆทำตัวตลกตลกให้แม่หัวเราะ
เนี่ยมันเหมือนสปริงเยอะท่านผู้ชม
ดูยุงกัดตูดเลยนะไปนั่งอยู่ตั้งนาน
เอ้ย
ขี้ไม่ออกขี้มันแข็งก้อนใหญ่
กินน้ำน้อย
ทุกคนมองตรงนู้นดูนะโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
จะขี้ตั้งแต่โรงเรียนแล้วแต่มันไม่ออก
เชี่ยเกือบ เนี่ยเห็นไหม คนดูให้ดอยหน่อยนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะผมขอหาเสื้อผ้าก่อน โอ้เสื้อผู้ชายแต่เรานั่นนะชิเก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 น ตีส
Please
ซีซีเฮลอูโมเฟนเนเนโนเม พีซีเนโคจินะ
แม่หนูอยากหยุดวันหนึ่งซ้อมมาก
สแต ปฟูฟูนไฟ
มันร้อนแล้ว
ลา ไม่มีอะไร
แต่ว่าหยุดไม่ได้
มันเป็นมุกที่ผมเคยร้องมาก่อน อ้าว โอเค ถ้าทุกคนอะเล่นใช่ไหมเล่นรวมกับเพื่อนนะ แล้วก็สร้างบ้านอะไรเสร็จแล้วไม่ลำบากแล้วแล้วก็สร้างอะไรเหมือนผมทั้งหมดแล้วแต่ถ้าลำบากก็สุดก็คือถ้าเราจะเดินออกไปไหนทุกคนก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะไม่ใช่เน็ตเกมโทรศัพท์นะฮะทุกคนอะ แบบอันนั้นอะ ปล่อยโทรศัพท์ไว้นานๆแล้วเครื่องมันดับเพียง มันก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้อะ มันจะขึ้น อันนั้น มันจะขึ้นทุกคน ใช่ไหม ทุกคนอ่ะจะออกไง ตรง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่ผมบอก
พ่อเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วนะ
เนี่ย ตีประตูนี่ฟรี นั่นนะครับและส่วนตรงนั้นทุกคนเห็นไหมนั่นก็คือสระน้ำ ของผมเอง นะครับพี่เราเป็นคนสร้างนะครับ เล่นด้วยกันได้เห็นไหมตรงนั้นน่ะ เห็นไหมผมกดใช้เมาส์อยู่นะ
เบอร์ 2 หรือเบอร์ 1
อันเนี้ยแบบนี้บินไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบบของจริงมันบินได้นะแต่ถ้าเป็นแบบของปลอมมันจะบินได้
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เออ
ยังไม่ได้บอกเลย
มันจะบอกหาพ่อ
ที่เรา
เนี่ยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เสียงเด็กวะ มาผมขอขุดให้มันลึกกว่านี้ เอาไปนอนไปเฮ้ย ลงมาได้เหรอ มันช่างมัน
ก็ดี
ไหนวะน้องแกะไปไหนอีน้องแกะเฮ้ย
ดี
เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอ
ขนาดนี้ทำไมยัง
มองหน้าหาเรื่องเหรอ ไม่มองหน้าหาเอาตีไม่โดน้
โอ ย
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
ดูดิ
มองหน้า หาเรื่องมองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่องเหรอฆ่าเด็กไปตัวหนึ่ง ชิบ ไปแล้ว
ไปล้างมือมืออี
คืออะไรอ่ะ
เอาไปดมอีก
ไม่หนูอยู่ฝั่งนี้
คืออะไรอ่ะแม่
ไม่เอาไปล้างมือสกปร
เรื่องใครครับ
ก
แล้วทำไมไม่ถอดเมื่อกี้วะ
ที่อยู่
เชือก
สี่พักมือก็ได้
ซักเลยแล้วป่ะ หืม ขนาดห้องน้ำไม่ยังเหม็นขี้
เกือบตายโอเค
ปกติ
แค่นี้ก็เป็นจบเป็นเพียงแค่นี้แล้วนะครับทุกคนกับเกม Minecraft นะครับเป็นเกมใหม่ ใครยิงอะไรลงมาวะ
ที่มั่นที่มั่นเลย
นะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับ
ไป
รวมกับโจรสลัดนะครับเนี่ยนะ
เป็นที่
แล้วที่อะไร
ครับวันนี้ก็ เป็นจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมไปโหลดเล่นกัน
กระเป๋าวางไปที่กระเป๋าหมายถึงกระเป๋า
ฟรีนะครับไม่
ที่พนักงานมือซักมือไม่ใช่เหรอ
นะครับแต่ถ้าฟรี ถ้ามันเป็นของจริงนี่ก็แพงแพงแพงอยู่นะครับมันจะแพงไม่รู้กี่บาทนะและส่วนอันนี้ก็คือ เอาวางไว้โอเค นะครับแค่นี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า